สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel ที่รู้กันค่ะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ตงได้ร่วมมือกับน้องโอ๊ตแล้วก็แม่บ้าน พี่ฟ้านะคะ ร่วมมือกันแกล้งน้องเบส ซึ่งก็เป็นอะไรที่น้องเบส ตกใจมาก คราวนี้ ก็ได้โอกาสที่น้องเบสร่วมมือกับพ่อบาสและพี่เกลือแกล้งพี่ตงคืนค่ะ ไปตามชมว่าพี่ตงจะตกใจแค่ไหน
รับของขวัญ
ยังยังไม่จบแค่นั้นค่ะพ่อบาสยังมีอีกก๊อกสองค่ะ
พันทิปเลยเนี่ย อ้าวเดี๋ยว
งานนี้ก็ถือว่าเจ้าๆกันนะคะพี่ตง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ